สวัสดีครับ ตอนนี้ปูพาไปนี่ก็มาอยู่กันที่วัดพิชัยญาติการามวรวิหาร หรือที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่าวัดพิชัยญาตินะครับ วัดนี้เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโทอยู่แถวๆเชิงสะพานพุทธเขตคลองสานเดิมทีเดียวเป็นวัดร้างต่อมาในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยนะครับ สมเด็จพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือว่าทัดบุญนาคได้ทำการประดิษฐ์สังขรณ์ขึ้นมาใหม่ ในรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยผสมจีนคือ ไม่มีช่อฟ้าไม่มีใบระกาเหมือนวัดทั่วไป เนื่องจากว่าเดิมนั้นวัดนี้ตั้งอยู่ในสวน จึงไม่ต้องการให้เป็นเรื่องยุ่งยากระหว่างที่ทำการก่อสร้างเลยครับ ลักษณะที่โดดเด่นของวัดนี้นะครับ จะเป็นสถาปัตยกรรมประเภทไทยผสมจีนนะครับ เราจะเห็นได้หลายอย่างเลยอย่างเช่น ระเบียงที่เป็นรูปดอกไม้สอดสี เสาพาลัยเป็นศิลากลม ฐานของศิลาก็จะเป็นเรื่องของสามก๊กนะครับ ด้านบนของเสาก็จะเป็นพญามังกรที่วาดลวดลายมังกรขนองฟ้า ฝีมืองดงามมากนะครับสำหรับพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปั้นปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย โดยได้อัญเชิญจากวัดพระวิหารหลวงของพิษณุโลกมีพระนามว่า สมเด็จพระสิทธารสพุทธเจ้า มีพุทธลักษณะแบบสุโขทัย เดิมสร้างพร้อมกับพระพุทธชินราช พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวพิษณุโลก ชาวบ้านทั่วไปมักจะเรียกพระประธานว่าหลวงพ่อสมปรารถนา เนื่องจากมีผู้มาขอพรและมักจะสมหวังกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนพระปรางที่เป็นเอกลักษณ์ของวัด จะตั้งอยู่ที่ลานยกระดับด้านหลังพระอุโบสถ พระปรางประธานจะเป็นแบบอาคารย่อมุม มีประตูทางเข้า4ทิศและเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้า4พระองค์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนั่งหันหลังชนกันครับ ตอนนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วเราจะฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราพบกันใหม่แล้วมาดูว่าเราจะไปไหนนะครับ ครับ สวัสดีครับ